ลูกกอกเพชรทอทอกุน้ำใสมีมาเพิ่มอีกหนึ่งห้าร้อยเป็นหนึ่งพันแล้วอิชิโร่มวยไทยแฟมิลี่เอารางวัลพิเศษมาวางก่อนครับอย่าเพิ่งปล่อยมวยนะอาจารย์ เดี๋ยวมวยต่อยกันไปแล้วเกิดมีน็อกมีนับแล้วเดี๋ยวมีปัญหาครับ เอามาก่อนครับผมถึงจะปล่อยเพื่อความชัดเจนครับตรงนี้ไปรับได้เลยครับทีมงานครับผมฝากด้วย ถ้าไม่ชัดเจนผมไม่ปล่อยครับถือว่ามันมันเสียเครดิตของผู้ บรรยายหรือว่าฝ่ายการบัญชีฝ่ายการเงินด้วยครับผม เรา เราเอาความถูกต้องเอาความชัดเจนครับ เอาลงตัวแล้วครับท่านอาจารย์ครับ คู่นี้รางวัลพิเศษไปกับ สองพัน ครับข้างละ หนึ่งพัน ครับสามยก ทำได้ทำเลยครับ ส่วนคู่ มวยหญิงครับน้องน้ำมนต์มี มีห้าพันสามครับขีดเส้นใต้เท่านี้ทีมงานชามะนาวเก็บมาครับห้าพันสามพอครับ เอาแค่นี้พอ โอ้โหล้มลุกคลุกคลานแล้ว อีซิโร่ ลูกกอกครับ สังเกตที่นวมนะครับสังเกตที่นวม มุมแดงใส่ กางเกงสีน้ำเงินนวมสีแดงครับนั่นก็คืออีซิโร่มวยไทยแฟมิลี่ น้ำเงินใส่กางเกงสี ม่วงชมพูคาดดำ นั่นก็คือลูกกอกเพชรทอตาคุณน้ำใส ไปกับสองพันแล้วคู่นี้ โอ้ อีซิโร่ต่อยลูกกอกเพชรต่อยคืน น่ารักเสียเหลือเกิน ลูกกอกเพชรเตะขวาลูกอีซิโร่เตะซ้ายเตะขวาคืน เอา พี่เรียกกับบอกลงไป อ่า มวยใหม่อ่ะเอาเลยลูกเอาเลยโยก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 เอาไปให้มันหลุดโยกเอาโยก อ่าน่ารักเหลือเกินต่อยซ้าย ตีขวา อีซิโร่ ลูกกอกเพชรต่อยมาทุบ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  โอ้ยเนี่ยมวยใหม่ นี่มี มีแยกประดุก สองนาทีครับสองนาทีครับอาจารย์ครับผม โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ย สุดยอดครับเสียงปรบมือให้กับลูกหลานเยาวชนต้นกล้าของเราครับนี่ใหม่เจอใหม่ ให้มวยหญิงของเราไหม ท่านอาจารย์แก้วตาวอปรีชาครับเพื่อนรัก ครับตัวนี้ รอครับ หัวหน้าค่าย คุณแก้วตา เป็นกำลังใจที่จะมอบพวงมาลัยให้กับผู้มวยหญิง สัญญาเชิญพี่เลี้ยงลงครับเอาลงลงพี่เลี้ยงลง <laughs> บอกลงไปครับ มันไม่ได้ยินอยู่แล้ว ทฤษฎีเป็นของพี่เลี้ยงภาคปฏิบัติเป็นของนักมวยทำได้ไม่ได้ไม่รู้ดูเอา แจ้งไปยังทีมงานชาวมะนาวครับ ตอนนี้น้องน้ำมนต์มาที่เจ็ดพันสาม ครับเจ็ดพันสาม เจ็ดพันสามครับยังไม่ขีดใกล้ๆครับรวบรวมมาครับทีมงาน คุณทหารเอกเพื่อนรักทหารเอกชุมแพทัวร์ ลูกกอกเพชรเข้าไปกันเลยเตะขวา อิชิโร่อิชิโร่ว่าอย่างไรอิชิโร่ ลูกกอกเพชรเตะขวามือ อิชิโร่ โอ้โห อิชิโร่ เตะแล้ววนหนี เออ เตะเตะถอยถอยถอยโยก โดนทางด้านลูกกอกเพชรเตะพับนอกได้ทีหนึ่ง เตะแล้วหนี อิชิโร่เตะลูกกอกเพชรเตะวืดคนละทีโอ้ยพี่น้อง เตะขวาเลือดเตะสวน จบจบ ลูกกอกเพชรตีเข่าขวาได้สองทีสามที เออ อิชิโร่ว่ายังไงอิชิโร่ลูกกอกเพชรเตะขวาอิชิโร่ตั้ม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 หักหัก ยังไม่เริ่มลูกกอกเพชรได้ไงหมดยกสองหมดยกสองครับโอ้หมดยกสองครับโอ้สุดยอดครับ โอ้ย เป็นน้ำตั้งเสือมันเนาะพี่น้องเนี่ยอิชิโร่มวยไทยแฟมิลี่มันคือมวยญี่ปุ่นไหม เตะเราก็หนีตีหัวเขาบ้านมวยญี่ปุ่นอย่างที่ละเออ ตีเราแล่นดีตีเราก็แล่นดีโอ้โห ต้องยอมรับทีมประสานคู่มวยประธานแหนอเมืองชุมแพพี่กิษณะที่ชุมแพแล้วก็จะได้ชื่นชมครูพวกมวยไทยรวมทั้ง ทีมงานครูก้อยนะครับหรือว่าทีมงานของ คุณวุฒิชัยเสกวิกานะครับแล้วก็คุณทหารเอกชุมแพทัวร์ พร้อมกับทีมงานและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณท่านนายกนายนาบรรดาศักดิ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยสองของเราเป็นอย่างสูงครับสำหรับ วันนี้แล้วก็ปีนี้ครับถือว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกที่สามยกสุดท้ายยกตั้งใจยกแบบเข้มข้นยกเมียด่าถ้าเล่นมวยไม่ถูกคู่ <laughs> เอาอิชิโร่ มวยไทยแฟมิลี่แดงทางที่ลูกกอกเพชร ลูกกอกเพชรเตะอิชิโร่หันหลังหันหลังให้ มามาอิชิโร่ ลูกกอกเพชรเตะขวาวืดอิชิโร่เตะขึ้นดันลงไปเสียหลักเสียเหลี่ยมนิดหน่อยครับ ภาษามวยบอกไม่เจ็บแต่เขินแน่ ลูกกอกเพชร ต่อยบัดขวาปั้มตีเข่าขวาได้ ไปสองสามทีกรรมการสั่งแยกปล่อยมือออกมา อิชิโร่ลูกกอกเพชร เข้าหา ตีเข่า ดันติดเชือก แยกครับหัวมุดไปนอกเชือก ขอเวลานอกนิดหนึ่งอ่ากางเกง เดินไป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 มายังทำไม่ได้ครับโอ้โห ลูกกอกเพชรลูกกอกเพชร ขยับ อิชิโร่ อิชิโร่ต่อยมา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 เอ้า ยังเลยเฮ้ย เอ้ยพี่น้อง น้องช้างมาลากับน้องน้ำมนต์ครับขึ้นบนเวทีเลยครับรอเลยครับรอเลย นักมวยครับนักมวยทั้งคู่เรียนเชิญเลยครับทีมงาน อยู่เรื่องของโรมอเจที่สามหมดยกครับผมหมดยกครับขอโทษขอโพยกันครับลูกไม่เป็นไร ถือว่า เป็นต้นกล้าเป็นลูกหลาน เยาวชนของ มวยไทยของเราครับ กรรมการให้การดูทีมรวบรวมมาคะแนนสามใบชูมือไปที่มุมน้ำเงินลูกกอกเพชร ท่าต่อผู้น้ำใส โดยมีครูโบท่าต่อผู้น้ำใส ครับ